บทที่525ผู้เฒ่าเสวียนปะทะตี้เทียน เหยียนเศร้าเจอดูเหมือนตะลึงอยู่ครู่หนึ่งอีเห้าเขากลับมาแล้วเหรอฉันไม่รู้ เขาออกจากสถาบันการศึกษาเมื่อไม่นานมานี้และไปที่อาณาจักรสุริยันจันทราเพื่อทำภารกิจฉันไม่ได้เห็นเขาตั้งแต่นั้นมา เซียนหลินเอ๋อกลอกตาไปข้างหลังเขาคนคนนี้ไม่สนใจที่จะร่างคำโกหกของเขาด้วยซ้ำ โชคดีที่เขายังเป็นคนที่มีระดับพลังยุทธระดับ97ด้วย ไร้สาระฉันรู้สึกถึงออร่าของเขาอย่างชัดเจนในเมืองเชรคมาก่อนดวงตาของตี้เทียนเปล่งประกายอย่างเย็นชา คุณอย่าเล่นกลกับฉันฉันจะให้เวลาคุณ10ลมหายใจเพื่อให้หัวอีเห้าออกมาไม่เช่นนั้นอย่าตำหนิฉันที่หยาบคาย นี่เป็นวิธีหยาบคายอะไรจากเทพอสูรเสียงเก่าๆดังขึ้นจากนั้นแสงสีเหลืองก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า โมเมนตัมอันทรงพลังได้ทำลายพลังกดขี่ที่วางไว้ในอากาศโดยเทพอสูรตี้เทียนโดยสิ้นเชิงในชั่วพริบตาเขาก็มาถึงหน้าตี้เทียน หือตี้เทียนมองไปที่ผู้เฒ่าเสวียนที่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาและอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจอีกครั้ง พัฒนาการของเหยียนเศร้าเจ๋อทำให้เขาประหลาดใจแต่ความแข็งแกร่งของระดับ97ยังไม่เพียงพอต่อหน้าเขา อย่างไรก็ตาม ผู้เฒ่าเสวียนแตกต่างออกไปเขาสัมผัสได้ถึงรัศมีของแก่นวิญญาณที่สองในตัวผู้เฒ่าเสวียนอย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่สิ่งที่สิ่งมีชีวิตธรรมดาสามารถครอบครองได้มันคือแก่นวิญญาณที่สองที่แท้จริง ซึ่งเป็นแก่นวิญญาณที่สองของความแข็งแกร่งระดับ 99 ในบรรดาสัตว์วิญญาณสัตว์วิเศษเหล่านั้นที่ได้รับการฝึกฝนมานับแสนปี นั้นเทียบได้กับระดับ 99 ของมนุษย์ในแง่ของความแข็งแกร่งและพลังวิญญาณทั้งหมดของพวกมันก็ไม่ได้ด้อยกว่าแต่อย่างใด แต่หากพูดให้ตรงก็คือหากคุณเผชิญหน้ากับระดับ 99 จริงๆโอกาสในการชนะของคุณก็ยังน้อยอยู่ เหตุผลก็คือระดับ 99 มีแกนวิญญาณที่2และเป็นเรื่องยากมากสำหรับสัตว์วิญญาณที่จะควบแน่นแกนกลางวิญญาณที่2มันสามารถประสบความสำเร็จได้โดยใช้วิธีเสริมของหยินและหยางเท่านั้น ในบรรดาสัตว์ร้ายทั้ง10ตัวเขาและทรราชตาปีศาจเป็นเพียงกลุ่มเดียวที่บรรลุแก่นวิญญาณที่2ได้สำเร็จ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทรราชเนตรปีศาจจึงกล้าท้าทายเขา ตี้เทียนพูดอย่างเย็นชาส่วนจื่อคุณคิดว่าถ้าคุณทะลุทะลวงและกลายเป็นระดับ 99 คุณจะแข่งขันกับฉันได้ไหม ผู้เฒ่าเสวียนดวงตาเย็นชาไม่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่คุณต้องลองก่อนจะรู้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เชรคของเราไม่ได้ทำอะไรให้คุณขุ่นเคืองในป่าชิงโต้นอกจากนี้เรายังส่งเสริมอย่างจริงจังอีกด้วย หอวิญญาณสิ่งนี้ได้ลดอิทธิพลของเราที่มีต่อป่าชิงโต้ของคุณลงอย่างมาก ฉันไม่รู้ว่าวันนี้คุณมีเป้าหมายอะไร แต่ถ้าคุณยั่วยุพวกเราเชรคแบบนี้ คุณคิดว่าเราไม่สามารถทำอะไรคุณได้จริงๆตี้เทียนวันนี้คุณจะไม่ทำกับฉันเหรอ มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะยึดครองเต๋าทันทีที่ผู้เฒ่าเสวียนขึ้นมาเขาก็ริเริ่มด้วยมือของเขาเอง ดวงตาของตี้เทียนก็สั่นไหวเล็กน้อยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาป่าชิงโต้และเมืองเชรคอยู่ในช่วงสงบจริงๆทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันโดยปริยายและจำนวนการตายของสัตว์วิญญาณในป่าชิงโต้ก็มีลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งสุดท้ายที่หัวอีห้าวและคนอื่นๆสาบานในหอวิญญาณว่าจะไม่ทำร้ายสัตว์วิญญาณใดๆอีกต่อไป เหตุการณ์นี้ทำให้หงมอกตะสะเทือนใจเป็นอย่างมากนอกจากนี้ยังทำให้ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ครั้งนี้เพราะเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในหัวอีห้าวเขาจึงมาขอความช่วยเหลืออย่างหุนหันพลันแล่น ซึ่งไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆ ตี้เทียนพูดไม่ออกหลังจากได้ยินคำพูดที่รุนแรงของผู้เฒ่าเสวียน ความสงบสุขเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายและหากฉันต้องการพบหัวอีเห้าในวันนี้ มันจะส่งผลต่อฉากสงบสุขที่เคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้อย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามหากไม่พบหัวอีเห้าเขาจะเต็มใจทำเช่นนั้นได้อย่างไร เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหัวอีเห้าทำไมฉันถึงไม่รู้สึกถึงรัศมีของสร้อยของตัวเองเลย ส่วนซีฉันมาที่นี่ครั้งนี้เพื่อถามบางอย่างกับหัวอีเห้าฉันไม่อยากเป็นศัตรูกับเชรค คุณเรียกหาเขาแล้วฉันจะถามเขาสักสองสามคำแล้วจากไปแม้ว่าตี้เทียนจะแข็งแกร่งก็ตาม เขายังมีความกังวลและความกังวลที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือผู้คนในป่าชิงโต้น้ำเสียงของเขาเบาลงเล็กน้อย ผู้เฒ่าเสวียนถอนหายใจและกล่าวว่าเทพศูนย์อีเห้าเด็กคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากการต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งครั้งก่อน ตอนนี้เขากำลังจะตายเขาถูกโจมตีด้วยการโจมตีอันทรงพลังจากศัตรู หากเทพพอศูนย์จริงๆทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองแล้วเราก็ควรช่วยกันต่อต้านศัตรูที่แข็งแกร่งด้วยกัน เขาได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีอันทรงพลังของศัตรูหรือไม่หลังจากได้ยินสิ่งที่ผู้เฒ่าเสวียนพูด ตี้เทียนก็เชื่อเช่นนั้นจริงๆหากมีการโจมตีที่รุนแรงเป็นพิเศษเช่นการโจมตีของเทพแห่งความตาย ที่เขาเคยเห็นมาก่อนด้วยความช่วยเหลือของหอคอยเทพแห่งความตาย มันอาจทำให้การย้อนกลับของเขาใช้ไม่ได้ผลชั่วคราวถ้าเป็นเช่นนั้นก็สมเหตุสมผล ไม่มีทางที่เขาจะช่วยมนุษย์แก้ไขการต่อสู้ได้อย่างไรก็ตามในแง่หนึ่ง ตอนนี้ป่าชิงโต้ถือได้ว่าเป็นพันธมิตรของสถาบันสื่อไหลเคอร์ ไม่ว่าพวกเขาจะรู้หรือไม่ก็ตามก็เรื่องหนึ่งมันยากที่จะบอกว่าไม่ช่วยถ้าคุณถูกบอกในที่สาธารณะ ตี้เทียนลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าด้วยหลักฐานหมื่นปีของเชรคมีปัญหาในการต่อสู้กับศัตรูที่อ่อนแอเช่นนี้หรือไม่ เราจะพูดถึงเรื่องนี้ในภายหลังฉันจะดูอยู่หาวก่อนถ้าอาการบาดเจ็บของเขามากเกินไป ฉันจะหาทางช่วยเขารักษาคุณควรเข้าใจว่าฉันก็ไม่อยากให้เขาตายเช่นกัน ท้ายที่สุดเขามีพลังแห่งโชคชะตาของสัตว์ร้ายของจักรพรรดิพาฉันไปที่นั่น ผู้เฒ่าเสวียนสาปแช่งในใจเขากลายเป็นวิญญาณเมื่ออายุมากแล้ว เป็นเรื่องยากเกินไปสำหรับตี้เทียนที่จะจัดการกับเขาเขาจะปล่อยให้ตี้เทียนไปหาหัวอีเห้าได้อย่างไร เมื่อจู่ๆเทพสัตว์ร้ายก็มาถึง ผู้เฒ่าเสวียนก็เข้าใจโดยธรรมชาติว่าเป็นเพราะหัวอีเห้าทะลุผ่านแก่นวิญญาณที่สอง แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเทพสัตว์ร้ายสัมผัสได้อย่างไรแต่นี่เป็นเหตุผลเดียวที่เป็นไปได้การมาถึงของตี้เทียนในเวลานี้พิสูจน์ให้เห็นสิ่งหนึ่งนั่นคืออีเห้ามีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ผู้เฒ่าเสวียนจะไม่ยอมให้ตี้เทียนรบกวนหัวอีเห้าไม่ว่าในสถานการณ์ใดก็ตาม ผู้เฒ่าเสวียนถอนหายใจเบาๆส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้แต่หนักแน่นเทพสัตว์ร้ายฉันเกรงว่ามันจะใช้งานไม่ได้ อาการบาดเจ็บของอีเห้าได้รับการรักษาแล้วและตอนนี้เขากำลังพักผ่อน แพทย์ของเราเตือนเป็นพิเศษว่าไม่มีใครสามารถรบกวนเขาได้ ทำไมคุณไม่อยู่ที่สถาบันตอนนี้แล้วฉันจะพาคุณไปพบเขาเมื่ออีเห้าดีขึ้น ฮะแสงแวบขึ้นมาในดวงตาของเทพสัตว์ร้ายเขายังรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและพูดออกมาอย่างเย็นชา ส่วนจือคุณกำลังถ่วงเวลาไว้ปล่อยให้หัวอีเห้าออกมาหรือพาฉันไปพบเขาไม่เช่นนั้นอย่าตำหนิฉัน ไม่เป็นไรฉันมีชีวิตอยู่มาหลายแสนปีแล้วและฉันเห็นกลอุบายของมนุษย์มากมายคุณแค่พูดเรื่องไร้สาระ การแสดงออกของผู้เฒ่าเสวียนก็เปลี่ยนไปเช่นกัน และเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม เทพอสูรคุณจะละเมิดสัญญาก่อนหน้านี้ของเราและกลายเป็นศัตรูของมนุษย์เราหรือไม่ ใบหน้าของเทพพอสูรมืดลงเขาแค่อยากเห็นสถานการณ์ของหัวอีห้าว แต่องค์กรหอวิญญาณไม่ต้องการได้รับผลกระทบมันจะเป็นประโยชน์ต่อป่าชิงโต้ทั้งหมด หลังจากลังเลเล็กน้อยเทพอสูรก็ตัดสินใจท้ายที่สุดแล้วพลังแห่งโชคชะตามีความสำคัญมากกว่า เป็นหลักประกันที่สำคัญว่าเขาสามารถอยู่รอดจากภัยพิบัติคอขวดครั้งต่อไปได้ ส่วนจืออยากขอให้ฉันพูดอีก ความอดทนของฉันมีขีดจำกัด หัวใจของผู้เฒ่าเสวียนก็จมลงเช่นกันเมื่อมองดูดวงตาที่เย็นชาของเทพสัตว์ร้ายเขารู้ว่าคราวนี้ไม่มีที่ว่างให้เปลี่ยนแปลง เอาล่ะ ในเมื่อเทพสัตว์ร้ายไร้ความปราณีมาทำกันเถอะหากคุณต้องการรบกวนการรักษาของอีเห้าคุณต้องผ่านฉันก่อน ดวงตาของตี้เทียนเป็นประกายด้วยแสงเขาสงบและมั่นใจผมสีดำของเขาปลิวบนหลังเล็กน้อยคุณจะท้าทายฉันเหรอ ผู้เฒ่าเสวียนหัวเราะฉันยังไม่พบคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมที่จะลองใช้มือของฉันตั้งแต่ฉันทะลุทะลวงจนกลายเป็นระดับ 99 เนื่องจากเทพอสูรมาถึงแล้วในวันนี้จึงเป็นเวลาที่ดีที่จะทดสอบว่าช่องว่างระหว่างฉันกับ ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินใหญ่คือ ดีมากฉันไม่เห็นแก่ตัวเกินไปถ้าคุณสามารถรอดจากการโจมตีของฉันได้ครึ่งชั่วโมง ฉันจะหันหลังกลับในทางกลับกันฉันจะไม่ทำร้ายพวกคุณในเมืองเชรค คุณสามารถพาฉันไปที่แล้วพบหัวอีเห้ามันจะไม่ส่งผลกระทบต่อความร่วมมือของเรา มีแสงแวบขึ้นมาในดวงตาของผู้เฒ่าเสวียนเราจะพูดถึงเรื่องนี้หลังจากที่เราต่อสู้กัน ขณะที่เขาพูดเช่นนี้ผู้เฒ่าเสวียนก็ลุกขึ้นและบินสูงขึ้นไปในอากาศ ตี้เทียนยังคงไม่นิ่งและเงาสีดำของเขาก็กระพริบก่อนที่เขาจะไปถึงสถานที่ที่สูงกว่าผู้เฒ่าเสวียนและรออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า คนอื่นๆไม่ได้ติดตามแต่ถอยกลับไปอีกการต่อสู้ในระดับ 99 ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถมีอิทธิพลได้ แต่ข้อมูลเชิงลึกที่ได้รับจากการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการปรับปรุงในอนาคต ร่างทั้งสองยังคงปีนต่อไปจนกระทั่งสูงถึง 5,000 เมตรเหนือพื้นดินก่อนที่จะหยุด วงแหวนแห่งวิญญาณบานสะพรั่งจากร่างของผู้เฒ่าเสวียนและโมเมนตัมอันศักดิ์สิทธิ์ทำให้ท้องฟ้าเป็นสีเหลืองทั้งหมด ตี้เทียนถูกลอยอยู่กลางอากาศอย่างภาคภูมิใจ โดยรู้สึกถึงความผันผวนของพลังวิญญาณบนร่างกายของผู้เฒ่าเสวียนอย่างเงียบๆมีคำดูถูกเหยียดหยามที่มุมปากของเขาส่วนจือคุณยังคงเป็นแกนกลางวิญญาณที่สองของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าคุณประสบความสำเร็จได้อย่างไรแต่คุณควรเข้าใจว่าคุณไม่มีโอกาสมากมายต่อหน้าฉัน ผู้เฒ่าเสวียนตะคอกอย่างเย็นชาคุณจะรู้ได้อย่างไรถ้าคุณไม่ลอง โปรดขอคำแนะนำจากเทพสัตว์ร้ายขณะที่เขาพูดเขาก็ยกมือขวาขึ้นแล้วตบตี้เทียนดังที่หน้าอก ท้องฟ้าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและแสงสีเหลืองเข้มก็ควบแน่นจนกลายเป็นวัวศักดิ์สิทธิ์ตะกละ ขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างจากด้านหลังผู้เฒ่าเสวียนมากกว่า1 กิโลเมตรแสงและเงากระพริบทำให้เป็นภาพที่งดงามตระการตา ในระดับของพวกเขาการเคลื่อนไหวธรรมดาธรรมดานั้นเป็นการโจมตีที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ความซับซ้อนนั้นง่ายขึ้นและทักษะแห่งจิตวิญญาณก็ไม่สำคัญนัก ตี้เทียนยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมีแสงสีดำพุ่งออกมาจากหน้าอกของเขา และเมื่อผู้เฒ่าเสวียนมันดูดซาบพลังทั้งหมดของฝ่ามือของเขาจริงๆหือผู้เฒ่าเสวียนตกใจพลังแห่งอวกาศ ตี้เทียนกล่าวอย่างใจเย็น ฉันเข้าสู่ระดับนี้เร็วกว่าคุณหลายแสนปีในแง่ของความเข้าใจในด้านนี้ คุณยังคงล้าหลังอยู่มากแม้ว่าจะมีข้อจำกัดในโลกศักดิ์สิทธิ์ แต่พวกเราวิญญาณสัตว์ก็ไม่สามารถกลายเป็นพระเจ้าได้แต่บนทวีปโต้หลัวไม่มีใครในพวกคุณที่เป็นคู่ต่อสู้ของฉันได้ ผู้เฒ่าเสวียนตะคอกอย่างเย็นชาวางมือไว้ข้างหน้าหน้าอกและกระทิงศักดิ์เตาเถี่ยที่อยู่ข้างหลัง เขาก็ส่งเสียงคำรามออกมาหลังจากนั้นทันทีลูกบอลแสงสีกากีช็อกกี้ควบแน่นก็ปรากฏขึ้นบนมือของมิสเตอร์ซวน ลูกบอลแสงนี้ดูแปลกมากดูเหมือนจะแข็งอยู่ภายในแต่มีชิ้นส่วนที่แยกออกจากกันลอยอยู่บนนั้น แต่ละชิ้นมีแสงแปลกๆและบางส่วนก็เหมือนกับคลื่นน้ำที่ไหล ฮักคราวนี้ถึงคราวของตี้เทียนที่ต้องแปลกใจคุณอยู่ในทวีปจำลองหรือเปล่า ผู้เฒ่าเสวียนพูดอย่างใจเย็นขยับหน่อยสิแล้วสวรรค์และโลกจะตอบสนอง มือของเขาดันไปข้างหน้าอย่างช้าๆและลูกบอลแสงสีขาวนวลสีเหลืองก็ค่อยๆบินขึ้นไป มุ่งหน้าไปยังร่างของตี้เทียนด้วยความเร็วที่ช้ามาก แต่ในขณะนี้ฉากมหัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้นบนพื้นใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเมืองเชรค ที่ราบกว้างใหญ่นอกเมือง หรือแม้แต่ทิศทางของค่ายของอาณาจักรสุริยันจันทรา พื้นเริ่มเปล่งแสงสีเหลืองเล็กๆลอยขึ้นไปในอากาศในชั่วพริบตาที่มองเห็นโลกดูเหมือนจะตื่นขึ้น ปล่อยพลังงานคุณลักษณะของดินที่อุดมสมบูรณ์ลอยขึ้นไปในอากาศอย่างบ้าคลั่ง ค่ายของอาณาจักรสุริยันจันทราตื่นตระหนกเมื่อชายผู้มีอำนาจสองคนขึ้นไปบนท้องฟ้า จี้จือออกมาข้างนอกภายใต้การคุ้มครองของวิศวกรวิญญาณระดับ9ทั้งหมด นอกจากนี้ผู้ที่แข็งแกร่งหลายคนจากนิกายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏตัวออกมาข้างนอกด้วย เมื่อวัวศักดิ์สิทธิ์เถาเที่ยขนาดยักษ์ย้ายยาว 1,000 เมตรปรากฏตัวขึ้นด้านหลังผู้เฒ่าเสวียน บุคคลแรกที่สีหน้าเปลี่ยนไปคือจงลี่วู่ผู้นำของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ระดับ 99 หรือปรมาจารย์ของสถาบันสื่อไหลเคอร์ ส่วนจือได้มาถึงระดับ 99 แล้วเหรอดวงตาของจงหลี่วู่เต็มไปด้วยความตกตะลึง แต่ใครคือคู่ต่อสู้ของเขา ตี้เทียนเป็นเพียงร่างสีดำและไม่ได้แสดงออร่าของเขา ดังนั้นทุกคนในอาณาจักรสุริยันจันทราจึงสงสัยว่าใครจะเป็นคู่ต่อสู้ของระดับ 99 ได้ จี้จือขมวดคิ้ว เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระดับ 99 ปรากฏตัวในสถาบันสื่อไหลเคอร์นี่เป็นเรื่องใหญ่ และเขาก็ยังมีคู่ต่อสู้ที่เผชิญหน้ากันซึ่งค่อนข้างแปลก หากผู้เชี่ยวชาญระดับ 99 สองคนนี้มาจากสถาบันสื่อไหลเคอร์ทั้งคู่แผนของเธออาจจะผิดพลาดจริงๆคุณรู้ไหมว่าการดำรงอยู่ของระดับ 99 เกือบจะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะ หากคุณยืนกรานที่จะสร้างความเสียหายคุณอาจประสบปัญหาที่นี่ ในขณะนี้แสงช็อกสีเหลืองอ่อนเริ่มลอยขึ้นมาจากพื้นดินเมื่อเห็นฉากนี้แม้แต่การแสดงออกของจงลี่วู่ก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เขายังมีระดับ 95 อีกด้วยและเขาเข้าใจความหมายของสิ่งนี้ ส่วนจือไม่เพียงแต่กลายเป็นระดับ 99 เท่านั้นแต่ยังเข้าใจความหมายที่แท้จริงของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเองอีกด้วย นี่คือวิสัยทัศน์ที่นำเสนอโดยการตอบรับของจิตวิญญาณการต่อสู้ต่อโลก ทำไมเขาถึงใช้การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เช่นนี้ทันทีที่เขาขึ้นมาคู่ต่อสู้ของเขาคือใคร ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดลงท้องฟ้าที่เดิมสว่างด้วยแสงช็อกสีเหลืองที่ปล่อยออกมาโดยผู้เฒ่าเสวียนนั้นมืดมน หลังจากนั้นทันทีเสียงคำรามของมังกรก็ดังขึ้นด้านหลังร่างสีดำ มังกรยักษ์ย้ายปรากฏตัวอย่างกล้าหาญ เมื่อเทียบกับแสงและเงาของวัวเถาเถี่ยที่ปล่อยออกมาโดยผู้เฒ่าเสวียนมังกรยักษ์ตัวนี้มีความยาวมากกว่า1 กิโลเมตร แต่ร่างกายของมันก็แข็งแกร่งกว่ามากมันเหมือนกับว่ามีมังกรจริงๆลงมา แต่แม้แต่มังกรจริงๆก็ยังไม่มีขนาดที่ใหญ่โตขนาดนี้ แสงและเงากระพริบและมังกรตัวจริงก็ลงมาออร่าที่น่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาเช่นกัน บนท้องฟ้าแสงสีม่วงดำหยดลงมาราวกับว่าฝนกำลังตกหลังจากที่รังสีสีม่วงเหล่านี้ตกถึงระดับหนึ่ง พวกมันก็กลายเป็นวงกลมที่มีรัศมีสีม่วงเข้มตามธรรมชาติ ซึ่งปิดกั้นจุดแสงสีเหลืองช็อกที่ลอยขึ้นมาจากพื้นโลกป้องกันไม่ให้จุดใดจุดหนึ่งลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า นี่คือ ลุงหลงอยู่ที่นี่หรือเปล่านี่คือมังกรดำวิญญาณมังกรศักดิ์สิทธิ์ของลุงหลงหรือเปล่าจงลี่วูอุทาน แต่ในไม่ช้าเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเพราะเขาเห็นดวงตาสีทองคู่หนึ่ง ไม่นี่ไม่ใช่ลุงหลงนี่คืออสูรเทพตี้เทียนราชามังกรดำตาทอง ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในปัจจุบันปรมาจารย์แห่งป่าชิงโต้ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกไป อาณาจักรสุริยันจันทราก็เกิดความเงียบงันอย่างกระทันหัน แม้ว่าจะตัดสินจากการตัดสินของพวกเขา แต่พวกเขาทุกคนก็รู้ว่าสัตว์วิญญาณของป่าชิงโต้จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามระหว่างมนุษย์ อย่างไรก็ตามชื่อของเทพอสูรตี้เทียนดังเกินไปเขาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ ย้อนกลับไปในเทือกเขาหมิงโตเทพแห่งความตายไม่สามารถใช้ประโยชน์จากตี้เทียน ที่มาพร้อมกับความช่วยเหลือจากพลังของหัวอีห้าวได้สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าตี้เทียนทรงพลังเพียงใด ในขณะนี้ร่างสีดำบนท้องฟ้าไม่ใช่ภาพฉายของเทพอสูรอย่างชัดเจน แต่เป็นการมาถึงที่แท้จริงของเทพอสูร ไม่น่าแปลกใจเลยที่ในฐานะระดับ 99 ผู้เฒ่าเสวียนทุ่มเทอย่างเต็มที่ตั้งแต่เริ่มต้น และใช้ความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาในการต่อสู้ใครจะกล้าอดกลั้นเมื่อเผชิญหน้ากับเทพสัตว์ร้าย รัศมีแห่งความหวาดกลัวสะท้อนอยู่ในอากาศและอาณาจักรสุริยันจันทรารู้สึกราวกับว่ามันเงียบราวกับจักจั่น เสียงบ้าคลั่งตะโกนอยู่ในใจของจงลี่วูเทพพอศูนย์ลงมือต่อสู้กับเมืองเชรคสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าโอกาสของพวกเขามาถึงแล้วหากเทพอศูนย์สามารถทำลายเมืองได้ กลยุทธ์ของพวกเขาในการไม่โจมตีก็ไม่สำคัญ เมื่อถึงเวลานั้นเมืองเชรคจะถูกทำลายไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงการถูกล่อลวงในสถานการณ์นี้ได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าความคิดในใจของเขาจะบ้าคลั่งแต่จงลี่วู่ก็ยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำ เพราะความกดดันอันท่วมท้นบนท้องฟ้าทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน นี่คือความกดดันที่มาจากมหาอำนาจชั้นนำความกดดันที่มาจากเทพศูนย์ตี้เทียน ผู้แข็งแกร่งคือผู้แข็งแกร่งและเงาของต้นไม้ที่มีชื่อเสียงก็คือเงาของต้นไม้ที่มีชื่อเสียง เมื่อผู้คนของอาณาจักรสุริยันจันทราได้ยินว่าร่างสีดำบนท้องฟ้ากลายเป็นเทพสัตว์ร้ายตี้เทียน ปฏิกิริยาแรกของพวกเขาคือการล่าถอยโดยไม่รู้ตัวแทนที่จะพยายามใช้ประโยชน์จากมัน โอกาสนี้เป็นการต่อต้านเมืองเชรค ในขณะนี้เสียงเย็นชาของจี้จือดังขึ้นฉันขอสั่งให้คุณเตรียมตำแหน่งนำทางวิญญาณทั้งหมด อุปกรณ์นำทางวิญญาณสำหรับชาร์จระยะไกลและเชื่อมโยงโจมตีพร้อมสำหรับการเปิดตัวแล้ว เสียงของเธอไม่ดังแต่ถูกส่งผ่านเครื่องนำทางวิญญาณที่ขยายเสียง เพื่อให้ผู้นำทางวิญญาณทุกคนในปัจจุบันสามารถได้ยินได้ชัดเจน วิศวกรวิญญาณที่หวาดกลัวเกือบทั้งหมดตกใจก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้แต่จงลี่วู่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกละอายใจที่ในขณะนี้เขาแย่กว่าเด็กหญิงตัวเล็ก ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามเขาอธิบายกับตัวเองอย่างรวดเร็วในใจว่าคนโง่เขลานั้นไม่เกรงกลัว และเธอต้องไม่รู้ว่าเทพสัตว์ร้ายนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน ในเวลานี้ท้องฟ้าและพื้นดินเป็นฉากที่งดงามมากช็อกสีม่วงสีดำและสีเหลือง จุดแสงสองจุดที่เต็มไปด้วยพลังงานชนกันลูกบอลแสงที่พุ่งออกมาจากด้านหน้าของนายส่วนกำลังเข้าใกล้ตี่เทียนมากขึ้นเรื่อยๆ ตี้เทียนมองไปที่ผู้เฒ่าเสวียนอย่างเย็นชาแล้วพูดว่าส่วนจือคุณอยากต่อสู้กับฉันจริงๆเหรอ คุณควรรู้ว่าหากไม่มีคุณสถาบันสื่อไหลเคอจะไม่สามารถต้านทานกองทัพศัตรูที่อยู่ภายนอกได้ การไม่เข้าร่วมในสงครามของมนุษย์ไม่ได้หมายความว่าตี้เทียนไม่รู้ว่าสงครามครั้งนี้เป็นอย่างไร ผู้เฒ่าเสวียนพูดอย่างใจเย็นไม่ใช่ว่าฉันอยากจะเสี่ยงชีวิตแต่คือเทพอสูรกำลังจะมายั่วยวนฉัน ในฐานะผู้พิทักษ์สถาบันสื่อไหลเคอฉันจะต้องเพิกเฉยหรือไม่มีความจำเป็นสำหรับเทพอสูร ด้วยความยินดีเมืองเชรคของเราถูกทำลายไปแล้วใช่ไหมอะไรคือประโยชน์ของป่าชิงโต้ของคุณ สัตว์ร้ายในป่าใหญ่ของคุณมันเป็นเพียงสวนหลังบ้านของอาณาจักรสุริยันจันทรา ไม่ว่าใครก็ตามต้องการแหวนวิญญาณแค่ไปเอามันมาจากคุณฉันเกรงว่าคุณจะทำไม่ได้ทำอะไรก็ได้ กล้าตี้เทียนตะโกนด้วยความโกรธและต่อยออกไปทันที ทันทีที่หมัดของเขาระเบิดออกไปราชามังกรดำตาสีทองที่อยู่สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและปล่อยเสียงคำรามออกมา เพื่อไม่ให้น้อยหน้าดวงตาของผู้เฒ่าเสวียนเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสดใสและเป็นสีขาวขุ่นในทันที กระทิงศักดิ์เถาเถี่ยที่อยู่ข้างหลังเขารีบวิ่งไปข้างหน้าและชนกับราชามังกรดำตาสีทอง การปะทะกันเกิดขึ้นเกือบจะในเวลาเดียวกันระหว่างศิลปะการต่อสู้ขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงโดยทั้งสองและระหว่างพวกเขา